สำหรับเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร ที่จะพูดกันวันนี้แต่ก่อนที่จะพูดกัน เรื่องของพระกรรมฐานและมหาสติปัฏฐานสูตร เราก็น่าจะมาซ้อมกำลังใจของบรรดาท่านทั้งหลายดูสักนิดจะดีไหม ว่าวันนี้นะบารมีสิบรายการมันควบคุมที่ควบคุมกำลังใจของท่านหรือว่าท่านควบคุมกำลังในบารมีสิบประการ มีอะไรบกพร่องบ้าง คือหนึ่งทานการให้ จิตคิดไว้เสมอหรือเปล่า บารมีนี่แปลว่าเต็มคืออารมณ์ในการให้ทานเต็มรอบเต็มเปี่ยมไหม อารมณ์ในการรักษาศีลครบถ้วนเต็มเปี่ยมไหม อารมณ์ในการรักษาเนกขัมมะบารมีคือข่มอารมณ์จากนิวรณ์ห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ไหม ปัญญาสำหรับจะวิจัยขันธ์ห้าครบถ้วนไหม วิริยะความเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรคมีครบถ้วนหรือเปล่า ขันติขันติความอดทนต่ออารมณ์ที่ไม่ ไม่พึงปรารถนาครบถ้วนไหม สัจจะอารมณ์ที่ทรงความจริงไว้มันทรงได้จริงๆหรือเปล่าว่าเราเป็นพระ อธิษฐานบารมีกำลังใจส่วนนี้มาทรงไว้เต็มไหม เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีครบถ้วนหรือเปล่า นี่เป็นอันว่าบารมีสิบประการนี้ท่านทั้งหลายต้องเป็นผู้ทรงกำลังให้ครบถ้วนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ซ้อมเราเข้าไว้ว่าถ้าเวลาไหนอะไรก็ตามถ้าบทพร่องนิดเดียวเราจะต้องประณามตนเราทันทีว่ามันเลวเกินไปสำหรับผ้ากาสาวพัส และก็ว่ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทครบถ้วนในจรณะสิบห้าหรือเปล่า มีพระวิหารสี่ครบถ้วนไหม แล้วก็มีที่บาทสี่ครบถ้วนไหม นี่เรื่องนี้ทั้งหมดต้องทบทวนกำลังใจไว้ตลอดเวลา อย่าให้กิเลสทั้งหลายมันเป็นเจ้าหัวใจของเรา อย่าลืม อย่าลืมอย่าบวชเข้ามาเสียผ้าเหลืองจะเป็นคนสึกแล้วก็เปลืองพลาย อยู่ในสภาวะเช่นใดต้องทรงสภาวะเช่นนั้นให้ครบถ้วน นิพพานัสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา คำปรารภว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ถึงบรรดาพระทั้งหลายที่ก็บวชแบบเอสาหังก็บอกว่าเขาไม่ใช้แล้วแต่ฝ่ายมหานิกายเขายังใช้อยู่ จะกล่าวอย่างไหนก็ตามเราต้องรู้ว่าเราบวชมาเพื่อหวังพระนิพพานไม่ใช่บวชตามประเพณี ถ้าบวชตามประเพณีมีหวังลงนรก เพราะว่าถ้าบวชตามประเพณีก็ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างความดี สักแต่ว่าบวชแต่พระเหลืองห่มกายเท่านั้น เพราะว่าพระสารีบุตรเคยแนะนำบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าถ้าใครเขาถามท่านว่าบวชในพุทธศาสนาเพื่อประสงค์อะไร พระสงฆ์ทั้งหลายตอบไม่ได้ท่านบอกว่าจงตอบว่าอย่างนี้คือเราบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อ หมายความว่าดับกิเลสคือความชั่วในอารมณ์จิตทั้งหมดไม่ให้เหลืออยู่เลย อารมณ์นี้ต้องมีอยู่ในบรรดาจิตในจิตของบรรดาท่านทั้งหลายตลอดเวลา <coughs> จงอย่าเป็นผู้เผลอ และก็จงอย่าตอบว่าอะไรผมไม่รู้ ถ้าตอบอย่างนี้ไม่ได้พระเขาไม่ตอบกันอาบัติต้องด้วยไม่รู้ก็มีอยู่ ต้องด้วยสงสัยก็มีอยู่ รู้หรือไม่รู้ก็เป็นอาบัติ ถ้าใช้คำว่าไม่รู้ก็เลวเต็มทีวินัยก็พูดให้ฟังทุกวันตำรับตำราก็มีไว้สำหรับดู ที่ ห้องสมุดศาลานวราชมีครบถ้วนอะไรก็มีทุกอย่าง ถ้าเราสนใจสิอย่างเดียว เมื่อยังไม่รู้รีบดูตำรารีบฟังเสียงจากการบันทึกเสียงเดี๋ยวก็รู้ แล้วก็ถ้าหากว่ายังปล่อยใจว่าไม่รู้ก็แสดงว่าเราบวชเข้ามาเป็นปรัตตูปชีวีเปรต ไม่ใช่บวชมาเพื่อความเป็นพระเพราะปรัตตูปชีวีเปรตมีชีวิตเพราะอาศัยคนอื่นเขาเลี้ยง นี่เราบวชเข้ามาให้ชาวบ้านเขาเลี้ยงก็แสดงว่าต้องการพึ่งแต่การเลี้ยงชาวบ้านไม่ได้ตอบสนองคุณงามความดีของชาวบ้าน ที่เขาต้องลำบากยากไร้นำอาหารการบริโภคนำสถานที่อยู่นำผ้าผ่อนทศบายยารักษาโรคกระแสไฟน้ำใช้ ให้แก่เรานี่เราเราไม่เคยสนองความดีเขาเลย แสดงว่าพวกเราก็เป็นปรัตตูปชีวีเปรต ไม่ใช่เวมานิกเปรต จำให้ดีนะ ที่พูดนี้พูดให้จำแล้วก็พูดให้ทำพูดปฏิบัติในปฏิบัติในด้านความดี แล้วขอได้โปรดทราบว่าที่นี่จะเลือกไว้แต่คนดีเท่านั้น แล้วก็คนที่มาตามระเบียบไม่ใช่อยู่ๆจู่โจมก็มา มาแล้วบอกไม่รู้เนี่ยคอยระวังกลางพรรษานี่ได้ไล่กันบ้าง ต่อจากนี้ไปก็ฟังมหาสติปัฏฐานสูตร ตอนนี้ไปก็เห็นจะเป็นอะไรล่ะ เป็นสัมปชัญญบัพ สัมปชัญญะแปลว่ารู้ตัว ฟังไว้เป็นข้อๆในตอนนี้แปลจากพระบาลีว่าปุณะจปรังภิกขเวภิกขุ ไม่ต้องว่าบาลีว่าละเกกะเปล่าๆว่าเป็นภาษาไทยแปลจากบาลีสำนวนมันไม่ค่อยเพราะหน่อยนะฟังยากนิดแต่ก็ต้องว่าไป เพราะจะว่าจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านว่ามาว่ายังไงประเดี๋ยวจะหาว่า ไอ้เรื่องคำสอนนี่เป็นของผมแท้เองนี่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า ผมไม่เอาแล้วผมไม่อยากจะตกนรก ต้องการเพียงเท่านี้แหละ ต้องการให้ท่านรู้ว่าที่มาพูดนี่เป็นของพระพุทธเจ้า ตามบาลีเป็นภาษาไทยว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุ ภิกษุย่อม เป็นผู้มีสัมปชัญญะคือความเป็นผู้รู้ทั่วพร้อม จำให้ดีนะ สัมปชัญญะนี่ท่านแปลว่ารู้ เป็นผู้รู้ทั่ว แล้วก็รู้พร้อม รู้ตลอดเวลารู้ทั่วทุกอย่างไม่ใช่รู้แต่ละอย่าง อะไรไม่ใช่เกิดขึ้นในกรณีใดตามอารมณ์ของเรารู้หมด มีการระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาคำว่าเผลอไม่มีคำว่าไม่รู้ไม่มี นี่ท่านว่าอย่างนี้นะนี่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่าอย่าก้าวไปข้างหน้าหรือว่าจะถอยกลับมาข้างหลัง เราก็รู้ ในการที่แลไปข้างหน้าจะเหลียวไปข้างซ้ายเหลียวไปข้างขวาก็รู้รู้ว่าเราเหลียวข้างซ้ายเหลียวข้างขวาบางคนเหลียวแล้วไม่รู้ บางทีก้าวไปตั้งร้อยเก้าพันเก้าใจไม่ได้นึกว่าขามันก้าวไปหรอก เอาใจส่งไปที่อื่นแต่ในที่นี้ถ้าบอกต้องรู้อยู่ตลอดเวลา ในข้อต่อไปนี้ว่าย่อมเป็นผู้มีสัมปชัญญะคือความรู้ทั่วพร้อมในการที่จะคูแขนเข้า แล้วก็เหยียดแขนออก แล้วก็เป็นผู้รู้ทั่วพร้อมในการที่จะทรงผ้าสังฆติเวลาที่จะผ้าสังฆติผ้าก็รู้ เวลาจะถือบาตรก็รู้ จะรู้แล้วก็รู้ว่าถือบาตรอยู่แล้วหรือยังไม่ได้ถือ เวลาจะห่มจีวรก็รู้ แล้วท่านบอกต่อไปว่าย่อมรู้พร้อมในการกินในการดื่มในการเคี้ยวในการแตะลิ้น และก็รู้พร้อมทั่วในการที่จะถ่ายในขณะจะถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ย่อมรู้ทั่วพร้อมในการขณะที่เดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่หลับอยู่ตื่นอยู่พูดอยู่ หรือว่าเป็นผู้นิ่งอยู่ก็รู้ นี่ตอนนี้เป็นสมถภาวนา นี่มาว่ากันด้านสมถภาวนาเสียก่อน เป็นอันว่ารวมความว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ในสัมปชัญญะบัพในด้านของสมถภาวนา ท่านให้ทำสติสัมปชัญญะคือสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา รู้เดินรู้นอนรู้กินรู้นั่งรู้ก้าวไปข้างหน้ารู้ก้าวไปข้างหลังรู้หยิบบาตร รู้อะไรทั้งหมด นี่เป็นอันว่ารู้เป็นการทรงสติฝึกไว้เพื่อสติมันมีความว่องไวสัมปชัญญะมีความรู้ตัว แปลว่าสำหรับพวกเรานี่เรียนกันมามากแล้วนี่ ถ้ารู้เท่านี้ก็น่ากลัวจะแย่หรือบางทีเท่านี้ก็ยังไม่รู้ซะตั้งเยอะแล้วมั้ง เวลาจะเดินก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวารู้หรือเปล่า จะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังรู้หรือเปล่าบางทีไม่รู้เลย แล้วจะคู่แขนเข้าคู่แขนออกรู้หรือเปล่าบางทีไม่รู้ ไม่ใช่บางทีแล้วผมว่ามากทีเลยทีเดียวที่พวกเราไม่รู้ ทำกันอย่างชนิดที่เรียกว่าไร้สัมปชัญญะมาตลอดเวลานี่ก็มีมากที่ผมไม่ได้ประณามคนทุกคน พูดเฉพาะคนที่ไม่ได้สนใจในจริยาของตัวเอง ที่จะรู้ได้ก็มีอาการความความหยาบที่ปรากฏออกมาจากทางปากของตนบ้าง จากทางอาการกายของตนบ้างจากเสียงของตนบ้าง พูดออกมาไม่รู้ว่าพูดอะไร ดีหรือไม่ดี ดีหรือชั่วไม่รู้ควรพูดหรือไม่ควรพูดไม่รู้ กิริยาที่แสดงออกมาไม่รู้ว่ามันดีหรือมันเลว นี่สำหรับพวกเราควรจะรู้อะไร รู้ตอนนั้นเพราะว่ารู้เล็กรู้เล็กก็ควรรู้ ก็ควรจะรู้อยู่เสมอว่าวันหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นถึงหลับ นิวรณ์ห้าประการมันกินใจเราไปมั่งหรือเปล่า นิวรณ์ตัวไหนไม่กัดใจเราเข้าไปบ้างมีไหม หรือว่าสังโยชน์สิบประการตัวไหนที่เข้ามารัดรึงใจเราบ้างหรือเปล่า นี่เราต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา จรณะสิบห้ามีศีลสมถะเป็นต้น มีจตุตฌานเป็นที่สุดเรามีอารมณ์ครบถ้วนไหม นี่ต้องมีสัมปชัญญะรู้ไว้ด้วยบารมีสิบรายการเราบกพร่องบ้างหรือเปล่า ไอ้คำว่าบกพร่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ไปนั่งท่องนะให้ทรงอารมณ์ไว้ในใจ ทานบารมีอารมณ์ใจเปี่ยมพร้อมในการที่จะให้ทาน ศีลสมถะศีลบารมีหรือว่าศีลสมถะพร้อมที่ทรงการรักษาศีลไม่บกพร่องคือสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด สำหรับพระ สำหรับเณรสิกขาบทสิบกับเสขีวัตรอีกเจ็ดสิบห้า สำหรับฆราวาสก็มีสิกขาบทแปดหรือว่าสิกขาบทห้า ทุกอย่างไม่ใช่ว่าท่องจำ จิตต้องทรงไว้พร้อมตลอดเวลา แล้วเป็นมองดูที่บาทสี่ มีไหม ครบถ้วนในใจไหม ไปดูติรฉานคาถา วาจาที่ชอบนินทาคนโน้นชอบเสียดสีคนโน้นจำว่าคนนั้นยมว่าคนนี้ คนนั้นดีคนนี้เลวปรารภแหมคนนั้นสวยจริงน่ารักคนนี้น่าเกลียด คนนั้นเสียงเพราะคนนี้เสียงไม่ดีคนนั้นทำดีคนนี้ทำไม่ดี ว่าเสียดสีซึ่งกันและกันซึ่งมันเป็นวาจาของสัตว์นรกเนี่ย อารมณ์ของเราเข้าไปข้องใจบ้างหรือเปล่า จิตใจมีความรู้สึกอย่างนี้บ้างไหม ถ้ามีรู้สึกในจิตฐานคาถาที่จิตคิดน้อมไปในความรักรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส น้อมไปในความโลภอยากจะร่ำรวยน้อมไปในความโกรธคิดอาฆาตมัดร้ายจะว่าใครเจ็บใจจะทำให้ช้ำใจ น้อมไปในความหลงว่าอะไรเป็นเป็นเราเป็นของเราแล้วกล่าวมาทางวาจาบ้างแสดงทางกายบ้างคิดในใจบ้าง อาการอย่างนี้ทั้งหมดพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า เป็นอารมณ์ที่เศร้าหมอง ตายแล้วลงนรก นี่เราอยู่ในเขตของผ้ากาสาวพัสจะเป็นฆราวาสคนดีพระก็ตามเณรก็ตาม อารมณ์อย่างนี้ของท่านมีไหม ถ้ามีแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ไปนรกได้สบายเรื่องสวรรค์ไม่ต้องไป ถ้ายังมีอยู่ถ้ายังแก้กันไม่ได้แล้วเตรียมไปนรกแต่ว่าก่อนที่จะไปนรกบางทีจะต้องถูกขับออกจากวัดนี้ก่อน เพราะที่นี่ก็ไม่ต้องการสัตว์นรกก็ไว้เปลืองวัดเหมือนกันเหมือนกัน เพราะสร้างความเร่าร้อนให้เกิดแก่สถานที่อยู่ เป็นอันว่าอารมณ์รู้นี่เราต้องรู้ รู้ว่านี่อารมณ์ชั่วมาจากนิวรณ์ห้า มาอารมณ์ชั่วมาจากอารมณ์แห่งมิจฉาทิฏฐิ อารมณ์ดีมาจากจรณะสิบห้าอารมณ์ดีมาจาก บารมีสิบรายการอารมณ์ดีที่เรามีกำลังต้านทานด้วยอำนาจของ อิทธิบาทสี่ อารมณ์ก็มีความดีเพราะเราไม่ยุ่งในติรฉานในคาถา อารมณ์เราไม่มีความกังวลด้วยวัตถุและสิ่งที่มีชีวิต คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดมาแล้วก็ต้องสลายตัวไป ไม่มีอะไรทรงตัวนี่เป็นเรื่องของสัมปชัญญะที่เราจะต้องพึงปฏิบัติ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่ว่าเราเวลานี้เราทรงเพศเป็นสมณะต้องรู้ตลอดเวลา สำหรับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เข้ามาอยู่ก็ต้องทราบว่านี่เป็นเขตของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เขตของชาวบ้านที่จะมาสร้างความยุ่งความยาก จะสร้างความเดือดร้อนในเขตมึงไม่ถูกกับกูกูไม่ถูกกับมึง อย่างนี้มันเป็นจริยาไม่ใช่จริยาของคนในเขตพระศาสนา มนุษย์ชั้นดีตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปและผู้ทรงฌานเขาไม่ต้องการ อาการเช่นนี้มันเป็นอาการเขาติรฉานในคาถาและเป็นอาการของสัตว์ติรฉานนั่นเอง เพราะสัตว์เดรัจฉานนี่มันไม่เคารพสิทธิซึ่งกันและกันมันอยู่ด้วยกันด้วยความรักแต่เวลามีอะไรกันมามันก็แย่งกันกินกัดกันกิน แล้วก็มันก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นปกติ อาการอย่างนี้เป็นอาการของสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่อาการของคนดี อาการอย่างนี้เราต้องรู้ว่ามันจะต้องไม่มีในจิตของเราสัมปชัญญะต้องรู้ตัวไว้เสมอ นี่ว่ากันในด้านสมถภาวนาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวต่อไป ถึงด้านวิปัสสนาภาวนาก็ทรงกล่าวซ้ำๆ ว่าในเมื่อภิกษุรู้อย่างนี้แล้วท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกาย เป็นไปในภายในบ้างย่อมพิจารณาในกายเห็นไปในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นทั้งภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือ ก็หรือสติมี ก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น แต่เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ ตอนท้ายนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นอนุว่าในมหาสติปัฏฐานแต่ละข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศน์ แต่ละข้อถ้าเรายึดข้อเดียวแล้วก็น้อมไปในด้านวิปัสสนาญาณ ก็ใช้เป็นวิปัสสนาสามารถจะใช้กรรมฐานเพียงข้อเดียวในมหาสติปัฏฐานสูตร ตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเลย ตอนนี้ก็เรามาว่ากันว่าท่านว่าพิจารณาให้ในกาย เห็นกายภายในบ้างเห็นกายภายนอกบ้าง รวมความว่าในที่สุด ในเมื่อเราเห็นก็สือถือว่าสักแต่เพียงว่าเห็นเท่านั้น ไม่มีใจติดอยู่ถือว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเรา แล้วก็ไม่มีกายติดอยู่ว่าสมบัติในโลกทั้งหมดมันจะเป็นเราเป็นของเรา เราวางทั้งกายของเราเราวางทั้งกายของบุคคลอื่นเราวางทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมด โดยไม่ยึดถือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเราเป็นของเรา นี่เป็นอนุว่าถ้าเราทำได้เท่านี้เราก็เป็นพระอรหันต์แล้ว นี่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมหาสติปัฏฐานสูตรให้เข้าใจว่ารู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้นิดหน่อยแล้วก็ผ่านไป ท่านลงท้ายด้วยอริยสัจ คือว่าเห็นกายในกายในภายในเห็นกายภายนอกข้างนอกกายเราในที่สุด เห็นความเสื่อมไปเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไป นี่มันเป็นอริยสัจ ความเกิดขึ้นเป็นที่พอใจของเรา ความเสื่อมไปเป็นที่ไม่พอใจของเราอาการเสื่อมปรากฏมันเป็นทุกข์ เห็นไหมล่ะ แล้วในที่สุดที่ก็บอกให้การที่จะปลดทุกข์เส้นได้ก็จงไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดทั้งกายเราเราก็ไม่ยึดถือเอา ทั้งกายบุคคลอื่นเราก็ไม่ยึดถือเอาถือแต่เพียงว่ากายเนี่ยเป็นที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น ตามที่ผมพูดอยู่เสมอๆนี่ฟังมหาสติปัฏฐานทุกคืนก็ฟังอีแบบนี้นะทุกคืนในในวิปัสสนาญาณ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านลงแบบนี้ มาตอนสัมปชัญญะบัพนี่เราจะยึดอะไรเป็นสำคัญ ท่านบอกจะก้าวไปข้างหน้าก็ดีจะถอยมาข้างหลังก็ดีจะคู่ซ้ายแขวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ดี ถือบาตรจีวรก็ดีนั่งอยู่ก็ดีกินอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีหลับอยู่ก็ดีตื่นอยู่ก็ดี เรารู้ทั้งหมด ให้เราก็เลยรู้ต่อไป รู้ว่าคนที่กำลังนั่งฟังเสียงอยู่อย่างที่เราฟังอยู่นี่ ในการก่อน ก่อนที่เราจะเกิดมานี้มีบ้างไหม คนเขานั่งฟังเสียงพูด เราก็มีสัมปชัญญะรู้ว่าไอ้เรื่องการฟังเสียงพูดแล้วก็คนพูดเนี่ยมันมีมาตลอดกาลตลอดสมัย แล้วก็เอาสัมปชัญญะน้อมเข้าไปรู้อีกว่าเวลานี้คนทั้งหลายเหล่านั้นอยู่หรือตายไปหมดแล้ว ถอยหลังไปถึงพ่อเราแม่เราบางทียังอยู่ หรือบางท่านก็ตายไปแล้วไปหาปู่ย่าตายายบางคนของคนก็ยังอยู่บางคนก็ตายไปแล้ว เอาไปหาถึงท่านทวดแล้วก็ไม่เหลือเลย ตายหมด หลังจากนั้นขึ้นไปก็ตายหมด ถ้าบอกสืบตระกูลมากี่ชั่วคนเราอาจจะพูดกันได้ แต่ว่าต้นตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเวลานี้อยู่ที่ไหน ดีไม่ดีท่านเชื่ออะไรบ้างเราก็จำไม่ได้ นี่ก็เป็นอนุว่าความเกิดขึ้นมันมีจริงการสลายตัวมันมีจริง และก็ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อตายไปแล้วนะท่านแบกอะไรไปได้บ้าง ร่างกายเป็นที่รักของท่านท่านเอาไปด้วยหรือเปล่า ทรัพย์สินทั้งหลายที่ท่านหามาด้วยความเหนื่อยยากท่านเอาไปด้วยหรือเปล่า คิดเอาตามใจตามอารมณ์ก็แล้วกัน เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความเปล่าทั้งนั้น สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะนำไปได้ก็คือความดีกับความชั่วที่ติดใจของท่านไป นี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่าชาติวิทุขาความเกิดมันเป็นทุกข์ เมื่อเราเกิดมาคราวนี้แล้วมันก็เป็นทุกข์ถ้าเราจะต้องเกิดต่อไปเราก็ต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้อีก ชราวิทุขา ความแก่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ มรณะมีทุกขัง การเข้าก้าวไปสู่ความตายมันเป็นทุกข์เพราะเราไม่อยากตาย เอาสามทุกข์เท่านี้ก็พอ เป็นอนุว่าสภาพที่มีปัจจัยให้เกิดความทุกข์มันยังต้องเกิดเราก็ต้องมีทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าให้รู้ความเกิดขึ้นของร่างกายและความเสื่อมของร่างกายที่นี่มันก็เป็นสกายทิฏฐิ ในสังโยชน์สิบนั่นเองความจริงนะการตัดกิเลสเขาตัดด้วยสกายทิฏฐิตัวเดียว ในเมื่อร่างกายมันเกิดขึ้นความเสื่อมมันปรากฏ แต่การสลายตัวปรากฏ ถ้าเราจะยึดถือร่างกายอยู่ต่อไปเราก็ต้องเกิดแบบนี้ ในองค์สมเด็จพระจินสีจึงทรงแนะนำว่าเธอจงเห็นร่างกายทั้งหมดก็เพียงแต่สักว่าเห็น คือว่าร่างกายของเรานี้มันมีอยู่เราก็คิดว่าสักแต่เพียงว่ามันมีอยู่เท่านั้น เราจะไม่จะถือว่ายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป เพราะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันเป็นเรือนร่างสำหรับที่เราจะพึงอาศัยชั่วคราวเท่านั้น ไม่ช้ามันก็พังมันพังแล้วเราก็ต้องไป ก่อนที่จะไปเราก็ไปอย่างราชสีห์ ไม่ใช่ไปแบบหมูติดจั่น คำว่าหมูติดจั่นก็หมายความว่ากิเลสยังมีอำนาจเหลือเหนือเราอยู่ ถึงแม้เราจะไปได้จากสภาวะนี้เราก็ต้องต้องไปเกิดไปหาความทุกข์ความลำบากอีก เราไปอย่างราชสีห์ก็คือว่าเราไม่ติดอยู่ในกายนี้เสียแล้ว เห็นว่ากายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ เห็นว่ากายนี้เป็นปัจจัยให้เกิดอาการทรมาน เห็นว่าร่างกายนี้เป็นปัจจัยให้จิตใจเศร้าหมองถ้าเรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา แล้วนอกจากร่างกายนี้สรรพวัตถุในโลกทั้งหมดมันก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราจริงๆไม่เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยจริงๆรวมกำลังกายรวมกำลังใจทำสัมปชัญญะรู้ไว้ว่า ขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบด้วยขันธ์ห้าอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไป เรามีความเรามีร่างกายถือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติเต่าต่อไปไม่มีเราจะยึดถือพระบาลีที่ตั้งใจไว้ในตอนต้นว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกหิตวา ซึ่งเราปฏิญาณไว้ว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาแล้วเราจะทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน จิตเราที่ต้องการก็คือพระนิพพานอย่างเดียว คิดอย่างนี้แล้วก็เหลียวเข้าไปดูบารมีสิบประกอบให้ครบถ้วน ไปดูจรณะสิบห้าพยายามทำให้ครบถ้วนไปดูนิวรณ์ห้ารายการทำลายสิ้นซากไป แล้วก็ไปไปดูอิทธิบาทสิบรายการควบคุมกำลังใจด้วยอิทธิบาทให้ครบถ้วน เราก็จะมีกำลังทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ ในที่สุดเราก็เป็นอรหันต์พระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาการที่จะแนะนำกันก็หมดเวลาเสียแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงทรงกายตามอัธยาศัยของท่าน ใช้การพิจารณาและภาวนา จะยืนก็ดีจะเดินก็ดีจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดี ให้เป็นไปตามอัธยาศัยควบคุมกำลังใจอยู่ในขอบเขตของความดีที่กล่าวมาแล้วจนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี